สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคอนเทนต์ เอฟ วัน กันอีกแล้วกับผมแจมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงระบบ Aerodynamic ภายในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมรถใหม่ New Era DRS ที่เดิมทีเนี่ยเราใช้กันเพื่อแซงในปีเนี้ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปีหน้าครับ ระบบนี้เนี่ยจะไม่มีอีกแล้ว แต่จะมีระบบที่ใกล้เคียงกันและถูกแทนที่ DRS วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับระบบ Active Aerodynamic กันดีกว่า โอเค เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ครับ ผมต้องขออนุญาต ยกตัวอย่างจากคลิป ต้องขอขอบคุณช่อง Formula Addict ที่ได้ทำ ทรี ดี Animation เพื่ออธิบายเรื่องเกี่ยวกับระบบ Active Aerodynamic ใหม่ภายในปี สองพันยี่สิบหก ของรถ Formula วัน กันครับ โอเค ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาพูดถึงตัวใหม่เราต้องของเท้าความถึงระบบเก่าซะก่อน DRS Drag Reduction System เดิมทีเนี่ยนักขับเนี่ยมักจะใช้ DRS ก็คือกดปุ่มเดียวเนี่ยโอกาสที่จะแซงได้เนี่ยสูงมากครับ กด DRS พุ่งแซง ซึ่งทาง เอฟ ไอ เอ เนี่ยมองว่าบางทีมันง่ายไปอะไรมากดปุ่มเดียวแล้วแซงได้เนี่ยบางทีมันมันเดิมทีเนี่ยมันก็สนุกดีแหละ แต่ว่าพอนานๆเข้าเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไม่สนุกละ เราขอมาเปลี่ยนกฎนี้กันสักหน่อยดีกว่าทาง เอฟ ไอ เอ ก็คงคิดอย่างนั้นนะผมว่าเอ่อทีนี้เนี่ยกฎใหม่เนี่ย Aerodynamic ใหม่ นี่เดิมทีเนี่ย Aerodynamic เอ่อ DRS เนี่ยจะเปิดได้แค่ข้างบนใช่ไหมด้วยโฉมใหม่รูปทรงใหม่ของรถ เอฟ วัน ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ จะมีปีกที่ทำหน้าที่เหมือนกับคล้ายๆ DRS อะตรงปีกหน้าด้วยและปีกหลังก็มีลักษณะแบบเดียวกับที่เปิดขึ้นเปิดขึ้นได้อะทีนี้เนี่ยมันต่างกับระบบเก่ายังไงเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดข้างหน้ากับเปิดด้านท้าย เมื่อเทียบกับ DRS แล้วเนี่ยคือใช้หลักการเหมือนกันใช้หลักการเดียวกัน และให้ความสามารถแบบเดียวกัน ไม่ได้ต่างจาก DRS ครับ แต่สิ่งที่มันเข้ามาแทนก็คือเดิมที DRS เนี่ยจะต้องมีกฎการใช้ว่า ผู้ที่จะใช้ได้เนี่ยจะต้องขับตามหลังคันที่อยู่ข้างหน้าไม่เกินหนึ่งวินาที ถึงจะสามารถใช้ DRS ได้และต้องอยู่ในโซนที่จะสามารถใช้ DRS ได้ พอกดแล้วเนี่ยโอกาสขึ้นแซงได้มันก็สูงทีเนี้ยระบบเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแปลงไป แทนที่จาก DRS ให้เป็นระบบใหม่ที่เรียกว่า Active Aerodynamic โดยจะแบ่งออกเป็นสองโหมดครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกเล่นๆว่า X Mode และ Z Mode หรือ Z Mode ภาษาบ้านเราอะนะโอเค ทีนี้ขอเปิดคลิปอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งเนี่ยครับ รูปโฉมใหม่ของรถ เอฟ วัน ในปี สองพันยี่สิบหก จะมีหน้าตาประมาณนี้ สังเกตว่าปีกหน้าปีกหลัง มีการเปลี่ยนโฉมไป ปีกหลังเนี่ยชั้นน้อยลง เนี่ยครับ มาทำความเข้าใจกับอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ C mode อ่า C mode คืออะไร Z mode เจ้าระบบ C mode เนี่ยมันคือระบบมาตรฐานของรถ เอฟ วัน แล้วกัน ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันก็คือโหมดปกติที่ใช้ขับกันนั่นแหละ ในโหมดเนี้ยจะทำการ generate downforce ที่สูงมากกว่า และส่งผลทำให้เข้าโค้งได้ดีกว่า และเราจะมี X mode อ่าดูจากรูปในคลิปนะครับ X mode จะทำการเปิดปีกที่วิ่งหน้าขึ้นและลดปีกที่วิ่งหลังลง มันจะช่วยในการเพิ่มการผ่านไหลของอากาศได้ดีขึ้นทำให้รถวิ่งในทางตรงได้เร็วขึ้น ซึ่งคำว่า X mode เนี่ยมันแทบจะเหมือนกับ ดี อาร์ เอส ตอนนี้เลย แต่เหตุผลที่ทำให้รถในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันต่างออกไปนั่นคือ กฎในการใช้เจ้า Active Aerodynamic X mode กับ C mode เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นว่านักขับจะไม่มีเงื่อนไขที่จะต้องตามหลังคันข้างหน้า หนึ่ง วินาทีละ ทีเนี้ยนักขับสามารถเลือกใช้สลับโหมดเนี้ยได้ตามต้องการด้วยตัวเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเเขาบอกว่านักขับสามารถใช้ได้อิสระนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าหากกฎเข้ามาจริงหรือว่ายังไงมีการประกาศเพิ่มเนี่ยมันจะมีโซนนิ่งในการใช้หรือเปล่า เอาง่ายๆ X mode ก็คือเหมือน ดี อาร์ เอส ในตอนนี้เลย แต่ไม่มีกฎ หนึ่ง วินาทีในการตามหลังถึงใช้ได้ คือใช้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นจากหากเราฟังแบบนี้นั่นเท่ากับว่าคันที่นำอยู่ก็ใช้ได้ นั่นหมายความว่ามันจะเกิดการไล่บี้สูสีกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นคันที่ตามหลังเนี่ยมันก็จะตามกันแซงกันยากขึ้นอ่ะ แต่มันก็จะไล่บี้กันง่ายขึ้นโดยเช่นกันเอ้ยด้วยเช่นกัน อ่าอ่าเราก็จะกลับไปสู่ยุคแบบรถก่อนมี ดี อาร์ เอส ก่อนปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะ ที่เรียกว่าอาศัยการดูดตูดแล้วกันเขาเรียกว่าดูดท้ายอ่ะ <laughs> ดูดท้ายเพื่อแซงกันแบบคลาสสิก อ่า ก็จะไม่มีอะไรที่มันจะทำให้แซงกันได้ง่ายๆละ แต่ว่าก็จะมีตัวช่วยใหม่ครับ มีตัวช่วยใหม่ ซึ่งในรถ เอฟ วัน ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะมีการเปลี่ยนใช้แบตเตอรี่ระดับ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งจะให้แรงม้าที่สูงขึ้น แล้วมันจะมีระบบที่เข้ามาแทนที่ใช้ชื่อว่า Electric Boost ซึ่งไอ้เจ้าระบบเนี้ยมันน่าจะทำหน้าที่คล้ายๆกับการ ดี อาร์ เอส ในปัจจุบันนี่แหละ คือคล้ายๆการกดปุ่ม Overtake อะสร้างความเร็วสูงสุดชั่วขณะหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการแข่งขันภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยครับ นักขับเนี่ยจะต้องใช้ฝีมือของตัวเองมากขึ้น จะแซงกันได้ง่ายๆเนี่ยไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นนักขับจะต้องเป๊ะขึ้น โอกาสผิดพลาดน้อยลง เพราะเนื่องจากคันที่เป็นผู้นำอยู่เนี่ยก็ใช้ระบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ถ้านำอยู่ก็ยิ่งฉีกออกไปได้ เพราะเขาก็ใช้ได้เหมือนกัน นึกออกใช่ไหม โอเค และทีเนี้ยไอ้พอมันเปิดปิดได้แบบอิสระแบบเนี้ย มันก็น่าคิดนะว่ากลยุทธ์ในการใช้งานหรือการ set up set up รถก่อนทำการแข่งขันนะครับ น่าจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะพอเราสามารถเปิดใช้ไอ้เจ้าระบบ Active Aerodynamic นี้ได้แล้วอ่ะในการแข่งขันอ่ะการ set up รถก็น่าจะทำได้ ละเอียดขึ้น อย่างเช่นเดิมที รถอาจจะ set up ไปในทางเน้นความเร็วในทางตรง แต่พอปิด ปิด Active ลง ก็ทำความเร็วทางตรงได้ดี แต่พอเปิด X mode เนี่ย ที่เรียกว่าเปิดไอ้ปีกหน้าปีกหลังขึ้นเนี่ยนะ ก็อาจจะยิ่งทำความเร็วได้มากขึ้นไปอีกนึกออกใช่ไหมแต่หรือ หรือเราเน้นไปที่การ generate downforce ก็คือปรับในระดับที่ set up ในระดับที่สร้าง downforce เยอะที่สุดเนี่ย เวลาเรากด active มันก็จะทำความเร็วในทางตรงได้ดีขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้น ลูกเล่นในการ set up รถของนักแข่งของทีมต่างๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะ เพิ่มจากส่วนนี้ด้วย มันน่าจะมีความแบบ จินตนาการนะ น่าจะมีความลึกมากขึ้น มีความเหมือนกับเรามีลูกเล่น เรามีลูกเล่นตรงนี้ระหว่างการแข่งขัน ซึ่งมันมากลบข้อเสียของการ set up แบบ downforce เยอะเกินไปเน้น downforce ได้ก็คือทางตรงความเร็วในทางตรงก็ยังมีเมื่อเรา active X mode แบบนี้อ่าลองลองลองนึกภาพประมาณนี้นะครับนึกภาพประมาณนี้ ส่วนอ่า electric boost เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเอ่อยังไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับกฎเงื่อนไขการใช้อันนี้อะไรมาก แต่ผมคิดว่า น่าจะ ใกล้เคียงกับ ปุ่ม overtake ในระบบ ดี อาร์ เอส ดั้งเดิมเนี่ยของของ เอฟ วัน ในปีนี้ น่าจะไม่ไม่ ไม่หนีกันเยอะ เพราะฉะนั้น หากเราคิดภาพการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมาถึงนะครับ การแข่งขันเนี่ยจะเน้นไปที่ทักษะของนักแข่ง ที่มากขึ้น คือเดิมทีก็มีทักษะกันสูงอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย พอคุณมาใช้ไอ้ X mode หรือ C mode ได้ตลอดเวลาเนี่ย หรือจริงๆเข้ามามันอาจจะมีโซนนิ่งในการใช้นะ อันนี้ผม ไม่กล้ารับปาก ถ้ามันใช้ได้ตลอดเวลานะก็เท่ากับว่านักขับอาจจะเลือกเออทางตรง ตรงแล้วก็เปิดเป็น X X mode พอใกล้ถึงโค้งเนี่ย ด้วยระบบเนี่ยมันจะมีจริงๆมันจะมีระบบ automatic ที่เวลานักนักขับเนี่ยเหยียบเบรกครับ มันจะปิดปิดลงทันทีนะ กลายเป็น Z mode ก็คือกลายเป็นโหมดปกติอ่ะอ่าโหมดปกติในการสร้าง downforce มากขึ้น นักขับมันก็จะลดภาระในการที่ต้องมากดเอง แต่การเปิด X mode เนี่ย เท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่านักขับจะจะสามารถกดใช้ได้เองแบบอิสระนะ อ่าอ่า ยังไม่มีกฎหรือโซนนิ่งในการใช้ที่แน่ชัดนะตอนนี้ ก็ถือเป็นความสนุกใหม่ที่จะมาแทนระบบ ดี อาร์ เอส เก่า ตัดโซนนิ่ง ดี อาร์ เอส ตัด ดี อาร์ เอส เก่าออกไปเลยในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะถูกแทนด้วยระบบ Active Aerodynamic X Mode และ C Mode X mode และ Z mode เนี่ยเป็นชื่อเล่นที่เขาเรียกกันตอนนี้นะครับ แต่โหมดเนี่ยมันถูกพูดถึงในช่อง Formula One Official ไว้นะ ใช้ชื่อนี้เหมือนกันครับพูดถึงชื่อนี้เหมือนกัน แต่ยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีชื่ออย่างเป็นทางการไหม แต่ให้เราเข้าใจว่าณตอนนี้ X mode คือโหมดทางตรงเร็ว X mode คือทางตรงเร็วคล้ายๆ ดี อาร์ เอส Z mode คือโหมดปกติในการสร้าง downforce มากขึ้น ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วผมก็หวังว่าจากเรื่องนี้มันจะทำให้เราเตรียมตัวพร้อมที่จะรับชม Formula One ในปี สองพันยี่สิบหก ยุคใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยได้มีความเข้าใจมากขึ้น เพราะหากใครที่เพิ่งมาตาม Formula One ได้ไม่กี่ปีนะครับ ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะ หากใครกำลังเพิ่งมาเข้าใจเรื่องของ ดี อาร์ เอส เพิ่งมาเข้าใจเรื่องของ อี อาร์ เอส เนี่ย ปีหน้าเนี่ยไม่มี ดี อาร์ เอส แล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อ แต่หลักการทำงานคล้ายๆกัน เปลี่ยนกฎการใช้เป็นการใช้ได้แบบอิสระ อิสระไหมนี่ไม่ confirm อาจจะมีโซนนิ่งเหมือนกัน อันนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าเท่าที่มีการพูดถึงในการยืนยันจาก Official แล้วเนี่ย นั่นคือระบบเนี้ยจะใช้ได้จะไม่มีกฎตามหลังหนึ่งวิ แล้วใช้ได้แล้วเนี่ย จะไม่มีละ ก็คือใช้ได้ตลอด เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเนี่ยผมจะทยอยมาอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอฟ วัน ในปี สองพันยี่สิบหก ที่มาถึง เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทุกท่านได้รับชม Formula One ในฤดูกาลหน้าเนี่ยที่มีการเปลี่ยนกฎต่างๆเนี่ยดูแล้วเข้าใจดูแล้วว่า เอ้ย มันสนุกยังไงเฮ้ยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแซงกันอู้อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ ยังไงชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็ถ้ากดไลค์ด้วยก็จะขอบคุณมากครับ ขอบคุณวันนี้ครับ ขอตัวไปก่อน